ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ มนุษย์เรานั้นถูกสร้างมาบนธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาให้ มนุษย์เราทุกคนนั้น แสวงหาสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสุข ไม่ว่าความสุขอยู่ที่ไหนมนุษย์เรา ก็มีแนวโน้มมีความโน้มเอียง ที่จะวิ่งเข้าไปหา นั่นจึงมีคำถามตัวใหญ่ๆสำหรับมนุษย์เราไม่ว่าจะเพศไหนไม่ว่าจะ แนวความคิด หรือว่าศาสนาไหนก็ตาม ก็มีคำถามตัวใหญ่ๆว่า ทำยังไง ถึงจะเกิดความสุข หรือว่า วิธีการใดบ้างที่จะ ได้มาซึ่งความสุข มนุษย์เราถามแบบนี้ ตั้งแต่ หลายพันปี จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังคงมีคำถามในลักษณะนี้อยู่ มันสะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์เราถูกสร้างขึ้นมาด้วยกับลักษณะบางอย่างที่มีความโหยหามีความต้องการ ความสุขความผาสุกไม่ว่าจะรูปแบบใดๆก็ตาม แต่พอเวลาเรา มาดูในคำสอนของอัลอิสลาม เราพบว่า ก่อนที่จะตอบคำถาม ว่า ความสุขนั้นจะได้มาด้วยวิธีไหน จะต้องทำกันอย่างไร ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น เราต้องรู้เสียก่อนว่า ความสุขมันคืออะไร การรู้ว่าความสุขคืออะไรนั้น มันจะกำหนดแนวทาง มันจะกำหนดวิถีทาง ที่เราจะวิ่งเข้าหาความสุขนั้นหรือจะสรรหาความสุขนั้นเข้ามาใส่ตัว พอเวลาเราไปดูใน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน หรือว่าคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ดีเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่า มันมีคำอยู่สองคำ ที่ถูกใช้ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าความสุขแปลหยาบๆแปลกว้างๆว่าเป็นความสุข คำที่หนึ่ง ก็คือคำว่ามุตอะห์ มุตอะห์สะกดด้วยตัวมีมตัวตา ตัวไอน์ มุตอะห์ ก็แปลว่าความสุข แล้วก็มีคำว่าซาอาดะห์ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีพี่น้องมุสลิมะลูกหลานเราหลายๆคนก็ชื่อว่าซาอาดะห์ ซาอาดะห์ก็แปลว่าความสุข แต่ว่าสองคำนี้ พอเวลาเราเห็นการนำไปใช้ ในสนามจริง ในคำสอนของอัลกุรอานก็ดีหรือว่าซุนนะห์ก็ดีเราจะเห็นว่าสองคำนี้ใช้ไม่เหมือนกัน วิธีการใช้ต่างกันสถานการณ์ไม่เหมือนกันบริบทไม่เหมือนกัน นั่นทำให้เรา มองว่า มุตอะห์ควรจะต้องแปลอีกอย่างหนึ่งดีกว่า อย่างน้อยในการสื่อสารณเวลานี้ในคุตบะห์นี้ เราขอแปลว่ามุตอะห์คือความสำราญ ความเบิกบาน ความบันเทิง ในขณะที่ซาอาดะห์ก็คือความสุข พอเวลาเราไปดูในอัลกุรอาน อัลกุรอานจะใช้คำว่ามุตอะห์ กับสิ่งที่ เป็นความสุขใน ระดับของ ดุนยา เป็นความสุขในระดับของร่างกาย ภายนอก พอเวลา ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม พระนางฮาวา รวมถึงอิบลิสเองถูก ขับออกมา ให้ลงมาจากสวรรค์มาใช้ชีวิตอยู่ในโลกข้างล่างนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะละกุมฟิลอัรฎิมุสตะกัรรุนวะมะตาอุนอิลาฮีน พวกเจ้าทั้งหลาย สิ่งที่พวกเจ้าจะได้ ในชีวิตต่อไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้อยู่กันในสวรรค์นั้น สิ่งที่พวกเจ้าจะได้ต่อไปคือมุสตะกัรรุนคือที่พำนัก วะมะตาอุนอิลาฮีนและสิ่งที่สร้างความสำราญให้ ในระยะหนึ่ง คำว่ามาตะก็คือคำเดียวกับมุตะ คือมันสร้างความสำราญ สร้างความเบิกบาน อันนี้ก็เป็นคำหนึ่งหรือว่า ในอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่า ซาลิกะมะตาอุลฮายาติดดุนยาสิ่งดังกล่าวนั้นเป็นสิ่ง เพลิดเพลินหรือว่าเป็นสิ่งที่สร้างความสำราญ ในดุนยา อัลลอฮ์พูดถึงเรื่องอะไรครับอัลลอฮ์พูดก่อนหน้านั้นว่าซุยนะลินนาซิฮุบบุชชะฮาวาตคนเราเนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยถูกประกอบไปด้วยฮุบบุชชะฮาวาต ความ หลงไหลในชะฮวะ ชะฮวะก็คือความต้องการความใคร่ ความอยาก ความกำหนัดความอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เราเรียกว่าชะฮวะ ซึ่งเป็นคำที่ออกไปในทางลบ อัลลอฮ์บอกว่าคนเราเนี่ยมีขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์มี ชอบอะไรบ้างหลงไหลอะไรบ้าง มีนันนิซาอิวัลบานีน อิสตรี ลูกหลาน วัลกนาตีริลมุกันตะรติมินัลซะฮบิวัลฟิดดะ ทรัพย์สินเงินทองเป็นกองพะเนินเทินทึกชอบอยาก ทุกคนเป็น ถ้าใครคิดว่า ไม่ชอบ ไม่มีอะไรกับเพศตรงข้ามไม่มีอะไรกับเรื่องของเงินเงินทองทองไอ้อย่างนี้แปลก ไอ้อย่างนี้แปลก อิสลามไม่ได้ ทำลายธรรมชาตินี้ของบุคคล แต่สอนให้จัดการมันยังไงต่างหาก มีอะไรอีกล่ะครับอัลค็อยลิลมุซาวะมะที่อัลลอฮ์พูดถึงสตรีพูดถึงลูกหลานพูดถึงเงินทองพูดถึง ม้าที่ดี ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือพาหนะ พาหนะที่ดีพาหนะที่โก้พาหนะที่หรูพาหนะที่แพง ก็เป็นตัวที่บ่งบอกถึงฐานะคนก็ชอบครับ แต่อัลลอฮ์บอกทั้งหมดนี้ซาลิกะมะตาอุลฮายาติดดุนยา เป็นแค่สิ่งสร้างความสำราญเป็นมุตอะห์ ในดุนยาสร้างความสุขสร้างความสำราญ สร้างความบันเทิง ให้กับเราในชีวิตดุนยาเท่านั้น นี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่อัลลอฮ์ใช้คำว่ามุตอะห์ โดยพูดถึงอะไรครับ พูดถึงความสุขที่มันเกิดขึ้นเฉพาะในดุนยา ความสุขที่มันเกิดขึ้นเฉพาะเรื่องราวของ ร่างกาย แล้วก็มีอีกหลายๆอายะห์ครับคำว่ามาตะนะ วะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามะตาอุลกุรูร ในดุนยานั้น ดุนยาเป็นเพียงแค่สิ่งสร้างความสำราญอันหลอกลวงเท่านั้น อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์บอกดุนยาทั้งหมด เป็นสิ่งที่สร้างความสำราญแต่เป็นความสำราญที่ มันหลอกลวงมันไม่จีรังมันไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นระดับของมุตอะห์ หรือว่าความสำราญในที่นี้มันจะเป็นความสุขในลิมิตที่ต่ำในเลเวลที่ต่ำแต่แม้กระทั่งว่ามันต่ำอย่างไรก็แล้วแต่นั้นมนุษย์ก็พร้อมที่จะสูญเสียแล้วก็สละหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของตนเองเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำราญนี้ ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับประชาชน บอกว่า กุลมะตาอุดดุนยากอลีล จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าความสำราญในดุนยานั้นเล็กน้อยเหลือเกินมาตะของดุนยานั้นกอลีล วัลอาคิเราะตุค็อยรุลลิมันอิตตะกอแต่อาคิเราะห์นั้นดียิ่งกว่าสำหรับคนที่มีตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์อัปเกรด ความสุข ว่าอาคิเราะห์นั้นมันเหนือกว่า แสดงว่ามุตอะห์ในดุนยาเนี่ยความสำราญในดุนยามันมีความสุขอีกแบบที่มันเหนือกว่า ซึ่ง มันจะไปลงที่อาคิเราะห์ และนั่นคือความสุขที่แท้จริง ซึ่งเรียกกันว่าซาอาดะห์ คนที่เข้าสวรรค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกเขาว่าซาอีด เราก็จะเจอพี่น้องหลายท่านชื่อว่าซาอีด ซาอีดคือคนที่มีซาอาดะห์ ซาอาดะห์แปลว่าความสุข อัลลอฮฺตรัสไว้ในอัลกุรอานคือเยามะยะติลาตะกัลลัมุนัฟซุนอิลลาบิอิซนิฮิฟะมินฮุมชะกียุนวะซะอีด อัลลอฮฺบอกว่าในวันนั้นคืออาคิเราะห์นั้น ทุกชีวิตที่กลับไปนั้น จะไม่มีใครได้พูดได้เอ่ยเอื้อนสิ่งใดยกเว้นแต่ด้วยอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งบางคนที่กลับไปนั้นมีส่วนหนึ่งที่เป็นชะกี ชะกีคือผู้ทุกข์ระทม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง ของคนที่กลับไปหาอัลลอฮ์ก็จะเป็นซาอีด คือเป็นผู้ที่มีความผาสุก มีซาอาดะห์ นักวิชาการเขาบอกว่าชะกีหรือผู้ทุกข์ระทมนั้นก็คือผู้ที่ตกนรก ส่วนผู้ที่เป็นซาอีดหรือมีซาอาดะห์นั้นก็คือผู้ที่เป็นชาวสวรรค์ ดังนั้นคนที่เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือคนที่มีซาอาดะห์ มีความผาสุก ซึ่งซาอาดะห์นั้นเหนือกว่ามุตอะห์ เหนือกว่าอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวัลอาคิเราะตุค็อยรุลลิมันอิตตะกอสิ่งที่อยู่ในอาคิเราะห์นั้นมันดีกว่า มันเหนือกว่า นักวิชาการเขาก็มาอธิบายท่านอิหม่ามอัลกุรตูบีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านบอกว่าคำว่ามุตอะห์นั้น หมายถึงมายุสตัมตะอุบิฮิมินอัคลินวะลุบซินวะฮายาตินวะหะดีซินวะอุนส์ ท่านอิหม่ามอัลกุรตูบีบอกว่ามุตอะห์ที่เราแปลกันว่าความสำราญนั้นก็คือสิ่งที่มันให้ความเบิกบานให้ความสำราญอันได้แก่อะไรบ้างการกินการดื่ม การใช้เครื่องใช้ต่างๆมีเสื้อผ้าดีๆสวมใส่ การใช้ชีวิตในดุนยาลักษณะแบบนี้คือความสำราญ ในดุนยาทั้งนั้นซึ่งเรียกกันว่าเป็นมุตอะห์ และนักวิชาการก็บอกว่าส่วนซาอาดะห์นั้นมันผาสุกมันต่างกันอย่างเทียบกันไม่ได้ ความต่างมีอะไรบ้างครับประการแรกเขาบอกว่า มุตอะนั้น มันมีความหวือหวา มันมีความหวือหวา แต่ในขณะที่ซาอาดะห์นั้นมันมาเนิบๆมันไม่หวือหวา เหมือนกับท่าน นึกภาพคนเชียร์กีฬา นั่งดูฟุตบอลกันอยู่ พอเวลาฝ่ายหนึ่งยิงเข้าเฮกันทั้งสนาม ไอตอนเฮกันทั้งสนามนั่นคืออะไรครับถ้าเป็นว่ากราฟของอารมณ์เนี่ยมันคือขึ้นถึงจุดสูงสุด มันขึ้นถึงจุดสูงสุดนั่นคือมันมีความหวือหวาในทางอารมณ์ค่อนข้างมาก นั่นคือมุตอะห์ แต่ถามว่า พอเวลามันขึ้นสูงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นต่อมาคือมันลงเร็ว มุตอะห์ความสุขในดุนยาเป็นแบบนี้ครับ ความสำราญในดุนยาเป็นแบบนี้มันขึ้นเร็วแล้วมันก็ลงเร็วเช่นเดียวกัน นั่นหมายถึงว่าฟุตบอลแข่งกัน90นาทีมีทีมยิงได้ตั้งแต่นาทีที่20นะ คนเล่นบอลก็รู้หรือดูบอลก็รู้ว่า อีก70นาทีที่เหลือเนี่ยมันไม่มีใครเฮตลอด70นาทีมันเฮกันอยู่ 2-3 นาทีแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเล่นกันต่อไอ้คนดูก็ดูกันต่อ คนดูก็ไม่ได้เฮกันตลอดนะ40-50นาทีเฮเฮเฮกันอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ ไม่มีฮะ แต่เป็นอะไรครับเป็นเรื่องของการขึ้นสุด แล้วก็ลงสุดทางอารมณ์มันก็หายไปครับ ในขณะที่ ในส่วนของซาอาดะห์หรือว่าความสุขในระดับที่ดีกว่านั้น มันอาจจะไม่ขึ้นสูงขนาดนี้แต่ว่ามันซึมลึก แล้วมันก็ อยู่กับจิตวิญญาณของเราพอเวลาท่านอยู่กับคนในครอบครัว ท่านได้หยอกล้อกับ ภรรยากับคู่ครองกับลูกกับหลาน ไปไหนต่อไหนทำกิจกรรมด้วยกันท่านมีความสุขนะครับ แต่ว่ากราฟของอารมณ์มันไม่ได้พุ่งสูงเหมือนกับตอนที่เรานั่งเชียร์บอลเชียร์มวยกันอยู่ มันไม่หวือหวาไม่มีความหวือหวา แต่ท่านมีความสุขครับ จนกระทั่งว่าท่านต้องเสียสมาชิกในครอบครัวไป แล้วก็ท่านมองย้อนกลับมาท่านจะรู้ว่าแต่ก่อนมันมีความสุขแค่ไหนและเราไม่อยาก ให้สมาชิกครอบครัวต้องจากเราไป จะเป็นญาติจะเป็นพี่น้องจะเป็นลูกหลานจะเป็นพ่อแม่จะเป็นปู่ย่าตายายจะเป็นใครก็แล้วแต่ เราไม่อยากให้เขาจากเราไป เพราะว่านึกย้อนมาทีไรก็คือช่วงเวลาแห่งความสุข นั่นคือซาอาดะห์มันมาเนิบๆไม่หวือหวา แต่มันก็คงอยู่กับเรา แล้วมันก็ไม่ลงจนหายไปแต่ว่ามันจะยังคงฝังอยู่กับความคิดความรู้สึกและก็จิตวิญญาณของเรา อันนั้นประการแรกที่เขาบอกว่าต่างกันมากระหว่างมุตอะห์ กับซาอาดะห์ ประการต่อมาครับเขาบอกว่า มุตอะห์นั้น เป็นสิ่งที่เป็นความสำราญอันเกิดขึ้น ผ่านการรับเข้า ในขณะที่ซาอาดะห์นั้นหลายครั้งจะเป็นการปล่อยออก หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าพอเวลา ท่านมีความสำราญกับอะไรก็ตาม การกิน การ สวมใส่ เครื่องสวมใส่ดีๆมีแก้วแหวนเงินทอง มี เสื้อผ้าดีๆนะครับอาหารดีๆหรือจะเป็นเรื่องอะไรทั้งหลายที่มันผิดบาปเรื่อง ยาเสพติดเรื่องเหล้าเรื่องอะไรต่างๆนานาแบบนี้ มันคือการรับเข้ามาในตัว มันสร้างมุตอะห์ให้เกิดขึ้นกับเรา แต่ว่าซาอาดะห์ มันเป็นการปล่อยออก การที่ท่านควักสตางค์ให้กับคนยากจนพอเวลาท่านเห็นคนยากจน แล้วก็ท่านควักให้20 บาท50 บาทแล้วท่านเห็นรอยยิ้มของเขา ท่านมีความสุขครับ กราฟอารมณ์ของท่านไม่ได้ขึ้นอย่างหวือหวา แต่ว่า ท่านมีความสุขกับสิ่งที่ท่านทำ มันซึมลึกอยู่ข้างใน แต่ว่ามันเกิดขึ้นผ่านอะไรครับไม่ใช่เป็นการรับเข้าตัวเองแต่เป็นการปล่อยออกเป็นการให้เป็นการมอบออกไป พอเวลาท่านเดินไปไหนมาไหนแล้วท่านยิ้มให้กับผู้คนท่านปล่อยรอยยิ้มออกไป คนที่รับรอยยิ้มก็สุขใจ ท่านก็สุขใจไปด้วยครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นซาอาดะห์ ไม่ใช่มุตอะห์ไม่ได้มาประเดี๋ยวประดาว แต่ว่ามันยั่งยืนกว่า หรือว่าต่างกันยังไงอีกครับมุตอะห์กับซาอาดะห์ เขาบอกว่ามุตอะห์เนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ พอ หลังจากเกิดขึ้นแล้ว หลายครั้ง ไอตอนที่กำลังอยู่ณเวลานั้นกำลังมีความสุขกำลังทำอะไรกับสิ่งนั้นอยู่ กราฟความสุขมันเด้งขึ้นมาอย่างที่เราบอกว่ามันหวือหวามากแต่พอเวลาหมดปุ๊บ หลายครั้งเสียใจ เสียใจ เสียใจว่าไม่น่าที่จะต้องไปทำอย่างนั้น ไม่น่าที่จะใช้เวลาไปแบบนี้ไม่น่าอย่างนั้นไม่น่าอย่างนี้ พอเวลาคนเรา หน้ามืดตามัวขโมยของคนอื่น ได้ของมามีใครไม่ดีใจมั่งล่ะครับ ปล้นจี้ชิงอะไรต่างๆนานาได้ของมา โจรปล้นธนาคารได้มาโอ้เป็นแสนเป็นล้านขโมยทองหรือของเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่ไอตอนได้มาใจหนึ่งมันก็ดีใจ มันมีมุตอะห์ แต่ต่อให้ท่านโดนตำรวจจับหรือไม่โดนก็แล้วแต่แหละ ถามตัวเองเลยครับว่าถ้าเลือกได้ จะทำไหม ก็ไม่มีใครโอเคทั้งนั้นแหละครับก็ต้องมานั่งคิดว่า ไอชั่วโมงที่แล้วไม่น่าไปทำแบบนี้ไอเมื่อวานไม่น่าไปทำอย่างนี้ไอปีที่แล้วไม่น่าไปทำอย่างนั้น ก็ต้องมานั่งมีการเสียดาย ในขณะที่สิ่งที่มันสร้างความสุขที่แท้จริงให้กับท่านท่านจะไม่เสียดายครับต่อให้ท่านใช้เวลากับมันมากแค่ไหนก็ตาม ท่านอ่านอัลกุรอาน ต่อให้ท่านอ่านต่อเนื่องกัน 4-5 ชั่วโมง จนกระทั่งว่าท่านไม่ได้กินข้าว ท่านจะเสียดายเหรอครับว่ารู้อย่างนี้ไม่อ่านดีกว่า รู้อย่างนี้ไม่ทำดีกว่าหรือท่านลุกขึ้นมาตื่นตะฮัจญุด ตื่นตะฮัจญุดแล้วก็ละหมาดไปจนกระทั่งว่าไอ้ที่ว่าท่านเคยนอน7ชั่วโมงท่านเหลือนอนเพียงแค่ 4-5 ชั่วโมง มีใครบ้างที่มานั่งคิดว่าไม่น่าตื่นเลยเมื่อคืนไม่น่าทำเสียดายกับสิ่งที่ทำไปฉันน่าจะนอนดีกว่า มันไม่มีใครมานั่งเสียดายหรอกครับ เพราะว่ามันคือซาอาดะห์นั่นคือความเป็นจริงว่ามันคือความสุขที่แท้จริง และในความเป็นจริงแล้วการที่คนเรา นอนการนอนก็คือมุตอะห์อย่างหนึ่งก็คือความสำราญอย่างหนึ่งทุกคนต้องการความสำราญ แต่ว่าหลายคนไม่ได้คิดนะครับพอเวลาได้ยินว่าอัสศอลาตุค็อยรุมมินันเนามการละหมาดดีกว่าการนอน ก็หลายคนนอนต่อ หลายคนนอนต่อ แต่ว่า คนที่ลุกขึ้นมาละหมาดเขารู้ครับว่า นั่นคือการสละมุตอะห์เพื่อไปหาซาอาดะห์ จากมุตอะห์จากความสำราญในการนอน ไปสู่ความสุข ที่มันดีกว่า ในการละหมาด อารมณ์และความต้องการอาจจะเป็นคนละอย่าง แต่ว่า เมื่อท่านตื่นขึ้นมาแล้วแล้วท่านมาละหมาดซุโบฮ์ท่านก็จะไม่คิดหรอกครับว่า ไม่น่าตื่นเลย รู้อย่างนี้นอนซะก็ดี จะไม่มีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะในความคิดแบบไหนก็แล้วแต่ จะไม่มีการเสียดายครับ ประการต่อมามุตอะห์มันเกิดขึ้นแบบคนเดียว มาเดี่ยว มันโฟกัสที่ตัวเองเป็นสำคัญ แต่ซาอาดะห์หลายครั้งมันเกิดขึ้นร่วมกับบุคคลรอบๆข้าง ครอบครัวเพื่อนฝูง ญาติมิตร หรือใครที่ท่านอาจจะไม่รู้จักเลยก็ได้แต่ว่าท่านทำดีกับเขา หรือว่าท่านเห็นเขาได้ดีท่านเห็นเขามีความสุข มันก็สร้างความสุขให้กับท่าน ในขณะที่มุตอะห์หรือความสำราญนั้นท่านมีความสุขของท่านคนเดียว ขึ้นสุดลงสุด อยู่ของท่านคนเดียว จะ ดื่มสิ่งที่มันฮาราม ก็มันสุขตอนนั้นแหละ แล้วสุขกับใครมาสุขกับท่านคนเดียวนั่นแหละ ไม่มีใครมาสุขกับท่านด้วย อาจจะมีคนที่ขายของให้ท่านแล้วก็ได้เงินแค่นั้นแหละครับแต่มันโฟกัสที่ตัวท่าน ตัวท่านได้ แต่คนอื่นไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราไล่ดูแล้วเนี่ยมุตอะห์ กับ ซาอาดะห์ต่างกันมากครับความเสี่ยงก็มีความต่างในเชิงของความเสี่ยง สิ่งที่สร้างความสำราญเงินทองสร้างความสำราญ พอเวลาจะจ่ายสวยกัน พอเวลาจะจ่ายใต้โต๊ะจ่าย ริชวะ อะไรครับสินบาทคาดสินบนจ่ายสินบน ไม่มีหรอกครับจ่ายกันเหมือนกับที่เราจ่ายซื้อของริมข้างทางไม่มีครับ ก็ต้องไปหลบกัน นั่นคือที่มาของคำว่าใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะมั่งซ้ายมั่งขวามั่งจะจ่ายจะหยิบต้องมองซ้ายมองขวาเดี๋ยวนี้กล้องเยอะ วงจรปิดก็มีมือถือก็มีไม่รู้ว่าจะถูกถ่ายเมื่อไหร่ลงคลิปเมื่อไหร่ลงโซเชียลเมื่อไหร่ไม่รู้ ความเสี่ยงมันมี แต่ว่าสิ่งที่มันสร้างความสุขมันจะไม่มีอารมณ์แบบนี้ ไม่มีอารมณ์แบบนี้ เพราะนั้นมันจะยั่งยืนมากกว่า แล้วมันก็ปลอดภัย นี่คือความต่างระหว่างมุตอะห์ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวที่เราบอกมันคือความสำราญ กับซาอาดะห์ซึ่งเป็นความผาสุกอย่างแท้จริง เพราะนั้นเมื่อเรารู้ สิ่งที่ไล่เรียงมาทั้งหมดนี้ไอ้ความแตกต่างตรงนี้ท่านจะได้สำรวจตัวท่านเองว่าตกลงแล้วเนี่ย ชีวิตฉันเนี่ย ฉันไปโฟกัสที่มุตอะห์หรือไปโฟกัสที่ซาอาดะห์ เดี๋ยวก็ อะไรครับอยากที่จะทำอย่างนั้นอยากที่จะทำอย่างนี้ไอ้ความอยากตรงนี้เนี่ย มันคืออยากหามุตอะห์มาใส่ตัวเองหรือว่ามันเป็นซาอาดะห์ซึ่งเป็นความสุขที่มันดียิ่งกว่ามันเป็นความสุขในเกรดที่ดีกว่า มันคืออะไรกันแน่ และเราจะได้กำหนดทิศทางของเราว่าเราจะ กำหนดพฤติกรรมของเราอย่างไร ถามว่าอิสลามนั้นห้ามไหมในเรื่องมุตอะห์การหาความสำราญไม่ได้ห้ามครับ ไม่ได้ห้ามถ้าความสำราญนั้นเป็นความสำราญที่มันถูกต้องในบทบัญญัติ เพียงแต่อิสลามบอกว่าควบคุมซะหน่อย อย่าให้ความสำราญมันมาครอบงำเรา ควบคุมสักนิดหนึ่ง ท่านอาจจะมีความสุขกับคู่ครองของท่านไม่มีปัญหาอยู่ในกรอบ กับอาหารที่ท่านกินไม่มีปัญหาอยู่ในกรอบแต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่ใช่คู่ครองไอ้อย่างนี้มีปัญหา หรือว่าเป็น อาหารเป็นของกินที่แหม มันแพงเหลือเกินนะบางอย่างคนเรานี่ มันต้องใช้ต้นทุนนะครับในการหามุตอะห์มุตอะห์นี่คือต้นทุนต้องใช้มาก ต้องเสียเงินเสียสตุ้งเสียสตังค์ นะจะเป็นของมึนเมาจะเป็นยาเสพติดไอ้พวกนี้เสียเงินไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ารวบรวม เงินที่ใช้ไปเนี่ยสำหรับคนที่ติดสิ่งเหล่านี้เนี่ย ซื้อรถได้เป็นคันซื้อบ้านได้เป็นหลัง มันใช้ต้นทุนนะ ต้องแบกตัวเองไปทำมันถึงจะสำเร็จ แต่มนุษย์เราก็แปลกครับก็ยังแบกตัวเองไปทำทั้งที่สิ่งที่จะสร้างซาอาดานั้นไม่ต้องใช้ต้นทุน ท่านอยู่กับคนรอบข้างไม่ต้องใช้ต้นทุนท่านทำอิบาดะห์ไม่ต้องใช้ต้นทุน ท่านใช้แค่น้ำในการอาบน้ำละหมาดท่านละหมาดที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ ท่านบวชท่านบวชวันไหนก็ได้ครับบวชสุนัตมี วาญิบถึงเวลาก็บวช แต่ว่าต้นทุนไม่ต้องใช้ ไม่ต้องมีอะไรเลยครับท่านใช้ร่างกายของท่านซึ่งมันมีกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วอ่านกุรอานท่านใช้ต้นทุนอะไรล่ะครับ บางคนบอกว่าใช้ต้นทุนซื้อกุรอานกุรอานนั้นถ้าจะอ่านจะไปอ่านนั่งอ่านกุลฮุวัลลอฮ์สัก10 ต้น100 รอบก็ไม่มีใครว่าครับต้องใช้ต้นทุนอะไรล่ะครับอ่านดูอายกมือขอดูอานั่งซีเกตไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาสำรวจตัวเองว่าตกลงแล้วชีวิตในทุกวันนี้นั้นมันแบ่งให้กับ สำราญมากเกินไปหรือเปล่า มันก็ต้องมีการ กำหนด นะปริมาณว่ามันมากมันน้อยแค่ไหน นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่กับความสำราญมากใจหรือจิตที่มันผูกพันกับความสำราญมาก มันก็จะทำให้จิตใจนั้นยิ่งตายด้านนั่นคือเหตุผลที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ว่าฟะอินนะกัสเราะตัดฎอฮิกตุมีตุลกัลบ การหัวเราะมากๆทำให้หัวใจตายด้าน ถามว่าเขาห้ามหัวเราะเหรอครับไม่ได้ห้าม เขาให้หัวเราะได้ เพียงแต่ว่าเมื่อหัวเราะมากๆมันคือมุตอะห์ที่ครอบงำจิตใจเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็หัวเราะใช่ไหมกราฟทางอารมณ์มันขึ้นสุด แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นอยู่เรื่อยอยู่อย่างนั้นอยู่เรื่อยณเวลาที่กราฟขึ้นถึงจุดสูงสุดนั้น มันไม่มีหรอกครับคำว่าอัลลอฮ์ไม่มีหรอกครับคำว่ารอซูลคือณเวลานั้นจิตใจจะ ผละออกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงถูกรายงานว่าบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าท่านนบีเนี่ยไม่มีหรอกครับหัวเราะห้าห้าแบบที่เราหัวเราะกัน ไม่มี อย่างมากของท่านนบีท่านนบีคือยิ้ม แต่นั่นคือบุคคลระดับสูงนะครับคำว่าหัวเราะพอเวลาเราเจอในหะดีษว่านบีหัวเราะให้ท่านรู้ไว้เลยนะครับไม่ใช่หัวเราะห้าห้าหัวเราะร่วนแบบกับที่เราหัวเราะไม่ใช่มันคือการยิ้มแบบเห็นฟันแค่นั้นแหละคือของท่านนบี เท่านั้นเลยฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าใจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ต่อให้เป็นตอนนอน ต่อให้เป็นตอนนอน นั่นคือจิตใจของคนระดับสูงและดีที่สุดแล้ว ไอเราเนี่ยไม่ถึงตรงนั้นหรอกแต่ว่ามองให้เห็นว่า concept มันเป็นยังไง ไอการที่เราเอามุตอะห์เข้ามาครอบงำ ตัวเราจิตใจเรามันก็จะทำให้จิตใจนั้นตายด้านในสักวันหนึ่งเพราะฉะนั้นเราวิ่งหาเถอะครับซาอาดะห์จริงๆไม่ใช่มุตอะห์ความผาสุกที่มันถูกต้องในทางบทบัญญัติแล้วก็ยั่งยืนซึ่งมันมีอยู่ในดุนยาแล้วมันจะไปสุขอย่างที่สุด ในอาคิเราะห์ซึ่งนั่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกมันว่าซาอาดะห์ไม่ใช่มุตอะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูกานะฆัฟฟารา